เดี๋ยวทางพระคุณเจ้าเพิ่นส่งไปประมาณ
มื้อนี้มีโอกาสมา
ถ้าอยู่ประมาณอีก 30ทางแม่ครัวเฮาเด้อก็จังอาหารไว้
งานทอดเทียนในช่วงเข้าพรรษา อยู่บ้านท่าแห มาเห็นโบสถ์เพิ่นเฮ็ดโบสถ์
จังใดก็มากันที่ทั้งทีล่ะกองเรื่องการนะครับเพราะว่าเพิ่นดูแลงบประมาณอยู่ทางอบต
หลัง งามงาม ก็เลยถือโอกาสถ่าย
นะครับ เอาเบิ่งเด้อครับรถเอาเข้าไปจอดข้างในครับเพราะว่าตอนนี้พี่น้องกำลังทยอยมา
คลิปให้เบิ่ง อันนี้แค่ข้างนอก ข้างนอก
บางหันโทรมา
ข้างนอกไอ้บรรยากาศงาน
ไอ้ หาสาย
บรรยากาศงาน
ครับเอาไปกินตามนี่แหละตามประเพณีเนาะ
มีงานทอดเทียน
เป็นบ้านเฮา
ในช่วงเข้าพรรษา
นะครับ อีกจักน้อยนะครับ
ซุม
ก็จะมีทางคณะสารพัน
แม่ออก คณะสารพันก็สิมาร้อง
นะครับที่เพิ่นจะได้มาโชว์
สารพัน โชว์ร้องบูชา
นะครับเพิ่น สอบมาแล้วอยากนอกน้อย อีกจักน้อยเพิ่นสิได้มานะครับจังได๋ก็ รออีกจักน้อยนะครับตอนนี้มัน ก็สิเขาก็4 โมงนึงเนาะท่านได้ฉันเพลเลย ตามธรรมดาแล้วก็5
ก็กำลัง
โมงพุ่นละ
พากันมา
จังเป็นเวลานะครับเชิญเด้อพี่น้องเชิญทั้ง นี่ล่ะกองบริการหรือว่าทั้งครัวพุ่นละก็เชิญไปทั้งพุ่น นะครับ
กองอำนวยการแม่ปั๊มพูดไหม
ครับห้องน้ำนะครับเด้อพี่น้องที่มานะครับห้องน้ำเฮาอยู่ทางทิศตะวันตกนะครับอยู่ทางเมรุพุ่นนะครับก็มีหลังหนึ่ง
เยี่ยมแม่เบิ่ง
นะครับอยู่ทาง ทิศตะวันออกของ ศาลาการประเรียนก็มีอีกนะครับก็มีทาง หลังของ กุฏิของพระคุณเจ้านี่ก็มีอีกนะครับพี่น้องเขาอยากไปเข้าห้องน้ำนะครับตั้งที่เด้อ นะครับกำลังทยอยมาเรื่อยๆนะครับทยอยมาเรื่อยๆ ทางแม่ครัวเฮาขาดอย่างแน่นอน
ไปเบิ่ง
นะครับเบิ่งเด้อนะครับเบิ่งพี่น้องเฮา
ไปถ่ายทางเพิ่นก่อน
นะครับเฮา เป็นไงเฮาก็จัง
มากิน
ซอยๆกันนะครับซอยๆกัน
ตำบักหุ่ง
นะครับซอยๆกันก่อน
ต้มหน่อไม้งานทอดเทียน ตะเกา
นะครับหมู่
กองอำนวยการ
7 นะครับพ่อน้อยนะครับพ่อนั่นนะคุณพ่อสบสมาแล้วนะครับ นะครับ อันนี้วัด ศรีธาตุนะครับประมัชชานะครับบ้านปลาแมววัดปลาแมวนะครับเป็นวัดที่พี่น้องเข้าไปทำบุญน้ำทุกปี ครับครับโอ้ยดีใจยังแบบว่าตั้งแต่ถ้ากินนั่งหลายอยู่พนะวัตวาเนี่ย
แต่ละบ้านก็มีต้นกะเพรา
นะครับผมก็ได้โพสต์มาตรงไก่เนาะ
แม่อยู่บ้านใดน้อ
ครับมาแล้ว
บ้านหนองกวางเนาะ
นะครับ
โอ้มีแต่ผู้งามเนาะบ้านหนองกวาง
บ้านโพไทย
<laughs> สายบุญ อันนี้โยมแม่มาแต่บ้านใดน้อนี่น้อ บ้านศรีสว่าง บ้านศรีออ อ๋ออยู่บ้านศรีออ
โอ้ นะครับ
สายบุญเพิ่น
นี่แม่มาจากบ้าน
มาทอดเทียนสมทบทุนสร้างโบสถ์
วัดโพไซนะครับอำเภอศรีสำราญนะครับน้องสาเข้านี่ละ
สร้างโบสถ์ หลวงพ่อเลาสร้างโบสถ์
โอ้ยแต่ทำทาลืมไปทีละแม่มาทุกปียังลืมอยู่มาทุกปียังลืมอยู่ที คือไรครับเนาะนะครับหลวงตา
แล้วก็งานทอดเทียนจั่งซี้เพิ่นก็สิ
โอ้มีสารพัดพร้อม
มากินตำบักหุ่งมา
ท่านพ่อผู้ใหญ่เฮา นี่
ต้มหน่อไม้
วัดโพไซมีสารพัดนะครับเนาะวัดโพไซเดี๋ยวเด้อครับเด้อ
จ้ะ กิน ต้มหอย
วัดโพไซมีสารพัดน้ำ
ตั่ว
ฮะ
แล้วเก่างานทอดเทียน
ลงทะเบียนนี่ก้อนจะค่อยแห่ก็ได้เก็บไปก่อนนะครับลงทะเบียนแล้วจะค่อยแห่
ไปเบิ่งโบสถ์เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งโบสถ์
บ้านหนองกวางตัวเงินบ้านหนองกวาง บ้านหนองกวางเฮานี่ติ กับว่าซื่อๆนี่ล่ะกับเว้าไปซื้อดอกว่ามันยัง ทำทาเว้าซื่อๆนี่ล่ะ แต่บนที่อ่อนนี่ติโอ้ยเขาไก่ให้พ่อเพิ่นมาสวยก็รอกันเนี่ย พ่อมาสวยก็รอกันเนี่ยแม่เนาะลูกไก่ให้
ขึ้นไปเบิ่งข้างใน โบสถ์
เอา
บ่ทันได้เสร็จเรียบร้อย
ครับลงทะเบียนไปนะครับ
กำลัง ดำเนินการสร้าง
ขอบคุณพี่น้องทั้งบ้านหนองกวางเด้อ
เอาแต้มจานมากว่า
ลูกไก่ให้
บ่ได้มาครับ
ครับผมไม่บอกว่ามันมา
มีงานสองทางมี
ก็ให้หมู่อีแม่ฟังว่ามันเป็นซี่ซี่ซี่
พี่น้องบ้านไหนเนาะแดงแดงสายบุญนี่ เอาถือไปนั่งก็ได้ ถือไปนั่งมันเสีย
พอมองเปล่านั่นล่ะเป็นผู้เฮ็ดนั่นมองทั้งนั้น เออจาง
เอาไปสาราเลย พี่น้องสายบุญบ้านไหนเอาสารพัดมาดิ
มาว่า
แดงแดง
เนี่ย
บ้านน้องกวาง
อยู่ที่กับเฮานั่น มันย่ำฮ้อนมันก็บ่ปานใด แต่บ่ฮ้อนปานใด
กำลังเฮ็ดบ่ทันได้แล้ว
ตั้งอยู่สูงพอดีกับลม เป็นจังซี่ไหน ฮะ ย่ำอีแม่ลงแม่ลงนี้ บ่ลง ขันจับมือนั่นหาแต่ก็ไปลงทางนั่นก็ร้อยไปพุ่น
หลวงพ่อเจ้าอาวาสกำลัง เว้าสู่โยมฟัง
อันนี้อีแม่เขาจะเห็นวัดงาม วัดวังค่ำ วัดวังค่ำอำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ แบบอมตะหัน ท่านผู้ใดเคยไปหันสิเห็นว่ามันงาม อีแม่จะว่าโยมเพิ่นไปขึ้นพี่นี่หมู่แม่มากนี่เพิ่นไปขึ้นทั้ง เพิ่นสิอยู่ทางนอกเพิ่นไปขึ้นโบสถ์ เพิ่นไปขึ้น วัดเพิ่นเป็นวัดงาม วัดหนาเบิ่งเลยล่ะคือว่ามันสิเป็นแต่มีแต่วิหารมีแต่หยังเป็นเจดีย์เป็นหยังเป็นรูปนั่นรูปนี่ อันหมู่แม่ไปเห็นแล้วหมู่แม่สิอยากได้เด้เป็นเสาไม้เสาหยัง
ไหนมันก็บ่ได้
บาดนี้ยังที่แม่บาดนี้บาดถ้าหลังๆถ้าเจ้าใส่ไม้มุ่งข้างจ้ายก็เป็นช่วงนี้ล่ะมันเป็นแต่ช่วงนี้หลายแต่ว่างามนี่แม่ไปหัน ไปเห็นไปยังนี่เขาจะไปเยอะเขาว่าเขาจะไปเอาวิหารหน่อยเขาจะมาใส่หันพระอีก3 องค์นะ แต่ว่าสิขึ้นเดือน12นี่ ขึ้นเสาไว้ไปได้สิแล้วเพราะว่าเขาจะไปเบิ่งแบบอยู่หันล่ะ เฮาเฮ็ดช่วงนี้ เล่าล้านสร้างเขาเอิ้นเล่าล้านสร้าง บ่แม่น ล้านหน้าล้านสร้าง มันอยู่ได้หลายคือเฮาได้หลายพระเฮาก็บ่ต้องไปอันนั้น สมมุติว่าอุโบสถนี่มันก็สิ ได้ลักษณะว่ามาเหมือนอำเภอนี่ คันใน 3-4 ตำบลนี่บ่เต็มโบสถ์หลังนี้ แม่นไปจังได๋ก็บ่เต็มมานี่ มันบ่คือบ้านหาลังบ้านบัดนี้มันหลังน้อยๆเนี่ยมาแตะเคิงนี่เห็นบ่ ก็บ่ได้หลายบ่ได้ส่วนหลาย คันเฮาบ่ได้ส่วนหลายเฮาก็บ่นั่น
แต่โยมแต่สมัยคุมื้อนี้โยมก็ยังอยากเข้าวัดหน่อยแล้ว
ฮะ
แต่เดี๋ยวนี้ก็ยังอยากหน่อยแล้ว
อยากนอน อย่างน้อยไปตามหยังไปตามหนึ่งขา สองเผา สามเผาหลาม สังเกตเบิ่งได้บ่ พูดเขาอยู่กรุงเทพ เขามาออกให้เฮาแล้วปั๊บ อีแม่เลี้ยงเอาได้ลูกไผ เขาถิ่มปั๊บไป อีแม่เขาละตีบานสิไปวัดก็บ่ได้ไปแล้ว เอ โอ้ยทั้งเอาทั้งจมเอาเอมันเอาแม่มันแล้วมันยังลูกมันอยู่ติคือเขา แม่ก็แม่มาเอา สังเกตเบิ่งข้างรถบาดนี้คันอีแม่บาดนี้ไปปล่อยเขาบ่ได้ว่าจะปล่อยแล้วมันสิกินหยังละบาดจำใจก็ไปเอาให้เขาแล้ว กับสองกับขานี่แหละมันจังไร ขานี่บ่ได้
ไปก็บ่ได้เอาบ่มีผู้เอาให้แล้ว ต้องไปต้องเอาให้เอาเด้เอาฉันก็บ่ได้กิน
มา ไปกินเขาคนบาด
หาแห่น้ำเพิ่นแหม
คลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับผม
มื้อนี้มัน